ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี วันที่เราจะเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี อุลตร้าแมน นีออส อุลตร้าแมนนีออสออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน และสิ้นสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันหนึ่ง มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอนนั่นเอง โดยถึงแม้อุลตร้าแมนนีออสแต่ก่อนเคย อยู่ในงานแสดงอย่างเดียว แต่สุดท้ายเขาก็ได้นำมาเป็นซีรีส์ดังที่เราเห็นกัน ณ ดาวอุลตร้าในกาแล็กซี่ อุลตร้าแมนโซฟี่ได้เล็งเห็นว่า โลกยังไม่ปลอดภัย เขาจึงส่งลูกศิษย์ ของนั่นก็คืออุลตร้าแมนนีออส โซฟี่ได้สั่งให้นีออสไปปกป้องโลก โดยนีออสได้จำลองร่างเป็นคายุระเคนกิ โดยในขณะนั้นสัตว์ประหลาดได้ปรากฏตัวขึ้นมา อุลตร้าแมนเซเว่นยี่สิบเอ็ด ได้มอบที่แปลงร่าง ในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนีออส จากนั้น เขา จึงทำการกำจัดสัตว์ประหลาดไปในที่สุด ต่อมาอุลตร้าแมนนีออสได้ให้คำสัญญาว่าเขาจะปกป้องโลกตลอดกาล และอุลตร้ายี่สิบเอ็ดยังมาช่วยอีกด้วย ในตอนจบนั้นสัตว์ประหลาดโยโตชิมันได้บอกว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งได้แฝงตัวอยู่ในเด็กน้อย เขาต้องการตัว โดยในตอนนั้นมันได้ส่งสัตว์ประหลาดออกมา อุลตร้าแมนนีออสจึงแปลงร่างไป แต่ว่าด้วยพลังอันแข็งแกร่งของมัน อุลตร้าแมนนีออสไม่สามารถทำอะไรได้ ทำให้เขาต้องเสียชีวิตลง แต่ในตอนนั้น อุลตร้ายี่สิบเอ็ดกับโซฟี่ได้มาช่วยเอาไว้ และบอกให้อุลตร้าแมนนีออสกลับดาวอุลตร้าไป แต่นีออสนั้นเขาต้องการจะปกป้องโลกต่อ อุลตร้าเซเว่นจึงปล่อยให้นีออสนั้น อยู่บนโลกต่อไป โดยร่างสถิตของเขาต้องนอนซมอยู่ที่โรงพยาบาล โดยเด็กน้อยที่เป็นสัตว์ประหลาดได้ชุบชีวิตให้ สัตว์ประหลาดจึงโกรธที่ไม่ส่งเด็กน้อยมาให้ อุลตร้ายี่สิบเอ็ดต้องเข้าต่อสู้ แต่ด้วยพลังอันแข็งแกร่งของมัน อุลตร้ายี่สิบเอ็ดก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ นีออสจึงต้องแปลงร่างเข้าไปช่วย แต่น้องชายเขาไม่อยากให้แปลงร่าง เพราะว่าอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ แต่นีออสไม่ยอม เขาจึงแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนีออสเพื่อเข้าต่อสู้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน้องชายของเขาเขาได้บอกว่าเขาจะแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อช่วยนีออส จากนั้นเขาจึงส่งพลังให้กับนีออส โดยพลังของเขาต้องหมดไป นีออสและอุลตร้ายี่สิบเอ็ด จึงได้พลังอันแข็งแกร่ง และได้จัดการ โนริชิ จน สิ้นชีพไป อุลตร้ายี่สิบเอ็ดกับนีออสต้องลาจากไป ทางหน่วยงานจึงลาจากอุลตร้าแมนนีออส และจากนั้นโลกก็สงบศึก ในที่สุด ช่องของเรามี Facebook เลยนะ แค่เพียงคุณเข้าไปที่การช่องหาและพิมพ์ตามนี้ และจากนั้นคุณก็จะสามารถรู้ข่าวสารของเราได้ และสามารถสอบถามเรื่องต่างๆอะไรก็ได้เลย ในตอนนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีอุลตร้าแมนนีออสนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย